นี่มาและจ้าหอดแยกอาเซียนละค่ะ ไปใส่ได้แน่นี่ เมียนมา ลาว เวียดนาม นี่ค่ะ ไปได้เบิร์ดจ้า นี่ เอาขึ้นมาสูงคักแล้วเด้จ้า หูอือละค่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆเออเออเออเย็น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 เพื่อน
จะขึ้นหาหมอกแล้ว
นี่ ไก่สิได้แตะหมอกแล้วจ้า
หนึ่งสองสามโฟโต้นี่ครับว่าดีครับ
สิ
ไม่กันทายแก
ทางเข้ามา ว้ายคืองอกแงกแท้
โอ้
ไปอีกนิดนึง นี่ หมอกพี่ใกล้ๆนี่เลยเลย ลอยองค์ลงเองเลียงเลยค่ะโอ้รถเป็นกระสวนป้ารถเป็น มันชำนาญทางเนาะ
ฝีมือ
เออฝีมือ ระดับแล้วมันขับสู่มือเนาะ ควร
จะที่ไป
สบาย เข้าขึ้นมาไกลคักนี่นี่พี่น้องจ้าเบิ่งโอ้
ข้างนอกอากาศข้างนอกยี่สิบห้าองศา
ยี่สิบห้าองศาเหรอป้าดพุ่นนะ อู้ยปัตยานแท้ <laughs> ยืนบ่ได้เลยขาสั่นแท้แน่ๆฉัน ว้ายหอดหมอกแล้ว นี่หมอกอยู่ทั้งหัวลอยองลงแล้ว หูฉันอือ หูอื้อแม่ คือเพิ่นมาเผาอีหยังบ่หนาแม่นเด้เนาะผัว อีควร อู้ขาวหลากเลย นี่เพิ่นลอยไทยเฮาไทยเพิ่นคือกันละนี่ก็ได้ <laughs> เออผีตา ว้าวสวยมาก โอ้โหทะเลหมอก ว้ายขาวอากลากเลยค่ะเฮีย ไม่ใช่หน้าหนาวก็มาได้นะคะอันนี้หน้าฝนเนี่ยจ้ะนี่ ว้าว ปาด พวน คักแน่จ้ะ
จะเห็นยังไง
เรือเออเลี้ยวไปเห็นยังเรื่อยข้างล่างมึงเข้ามา เออปุ่นจ้ะ ปุ่นบ้านพักบ้านยังเพิ่นอยู่เทิงภูเขาปุ่น เราจะไปตรงนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่รู้ เหลือแต่คนขับสิภาพไปละเด้อโอ๊ย ทางก็เริ่มแคบลงแคบลงแล้วจ้ะทางขึ้นเขาเนาะค่ะเนาะต้องระมัดระวังในจ้ะทางสวนอยู่ตลอด ทางรถสวนรถมีอยู่ตลอดค่ะ ดอยน้ำเพียงดิน โอ้งามแต่เนาะพี่ ป้าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหม้องชมวิว อืมอย่างสวยเลยค่ะ ต้องมาเด้อจ้ะต้องมาให้ได้เด้อค่ะนี่ ใครที่ไม่เคยมาต้องมาให้ได้เลยนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ หม่องเที่ยวก็สวยผู้สาวก็งามจ้า โอ้ลมบักอย่างเย็นเลยค่ะ นี่หม้องนี้เพิ่นก็มีหม้องพักให้โอ๊ะ เป็นกระโจม เราจะพามาดูนะคะ สูงบักคักเลยจ้ะ โอ้ย้าน ป๊าดนี่ค่ะหม้องนี้เรามา เราขึ้นมาอย่างสูงเลยจ้ะ โอ้ขาสั่น ป๊าดลมวีวีโอ้ยตาย นี่จ้า บรรยากาศ นี่ทาง ดูเราขึ้นมาได้ยังไง งามแรงแล้วจ้ะนี่หมอกที่เราผ่านมาเมื่อกี้ เขายังสวย อื้อหือ งามบ่จ้ะ ว่า เราต้องลงไปจ้ะ นี่ที่พักของเรา รถสวนจ้ะ รถสวนเราต้องถอย
ถอยให้เขากัน
เขาก็เลี้ยวเห็นเราอยู่เดะ
เห็น
ต้องถอยให้เพิ่น โอ้ ได้ไหม เราจึ๊กไปตรงนี้ได้ปะ
แม่นมันต้องไปทางสันหลัง
คันมีรถสวนมาต้องให้เพิ่นเด้อจ้ะ นี่ตรงนี้
ไม่ต้องออกทาง
ทางน้อยหน่อยจ้ะ
นี่ครับผม
เอ้ย ผู้หญิง ผู้หญิงขับรถนะ อย่าประมาทนะ เก่งดิ อย่าประมาทเพศแม่นะจ๊ะ ไปเลย อ้าวแจ็ค เป็นแนวนั้นครับ ได้กันตลอดทางเบิดทางเลยจ้ะ โอ้ย หัวใจสิวาย นี่เราโทรหาเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าใช่แล้วลงมาเลย เบาให้แน่เบรกก็มี โอ้ยนี่ละจ้าทางเมื่อของเราสิได้พักบางที นี่ที่อยู่แต่ล่างบางหนึ่งนี่ที่เราเห็นนี่ค่ะ
นี่ผาสับหมอก
ผาใส
ผากลางหมอกตัวนี้
ผากลางหมอกใสของเราซับเราอยู่ไส ซับเราต้องลงไปอีก
ลงไปอีก
เราต้องลงไปอีกเด้จ้าทุกคน เฮ้ยทางก็ได้ นี่เพื่อนมีปากให้พร้อม ใส่อันนั้นบ้านหยังบ้านนิตยา อิ่มไอหมอก เราต้องไปอีก <laughs> ของหลังรถ เสบียงเฮา ไอ้ทาง คู่คะค่ะคู่คะมาก โอ้แต่ว่า ว่าถ้าเลี้ยวขึ้นมาจากตารางกันนี่ละจ้ะ มองพัก ที่เราเห็นนี่ไงผาซับหมอก
อุ้ย
อู้ เบาจ้าอ้ายรถแก๊ส เฮาสิไปจั่งใด เพิ่นสิถอย
เออมันก็ต้องสั่นมานี่
เพิ่น
ถูกต้อง
เพิ่นสิถอยอู้ไปเพชรบูรณ์จ้ะ
เห็นเห็นแล้วผาสับหมอก
เราจะลงไปเหรอเราลงไปอย่างนี้เหรอเจ๊ นี่จ้าทางลงเฮา
เนี่ย เห็นแล้ว
ขอบคุณค่ะ หมดเข้ามาไหมอย่าว่าหนูเด้ออ้าย อู้คุณ
คือมีป่าย
เบิ่งทางของเฮาทางเข้ามา
ไม่มีป่ายด้วยเนาะ
นี่หมองมึงนี่ พี่ นี่ละจ้าหมองฟ้าของเฮา A B C D พูดไหมหมองอันนั้นเพิ่นไหมทั้งๆพุ่น ไม่ใช่นี่โดมพักแล้วจอด เบิ่ง ห้องพักจ้า นี่มีพรมมีหยังอย่างดี เบิ่งโซฟาเพิ่น บู๊ ที่รับที่นอนจ้า โอเค สวยหรูค่ะฮัลโหลฮาลาเด้อจ้านี่ว้า นี่ตรงนี้ดูวิวได้ค่ะ นี่ ปื้อเผามานั่ง ห้องน้ำห้องท่าเพิ่นสะอาดสะอาดเด้อจ้ะ ป๊าด นี่เครื่องทำน้ำอุ่นไม่ต้องกลัวสำหรับคนขี้หนาว ก็ก็นั่งนี่เลยจ้ะโจะหมูกระทะเลย ปึ๊บ เดี๋ยวหมดแรกสิลองมานั่งอันนี้เบิ่ง เป็นตะลุยลงไปวะ
ขันย่างกับผ้าห่มห้องไปแล้วก็นอนเลย
<laughs> ผ้าห่มก็เอาบ่ได้ ก็หลูดลงไปอู้ขึ้นมาสูงคักจ้ะไสล่ะบ้าน บ้านเราอยู่ไสหนทางกลับบ้านอุดรูดอุดรูดเด้อโง่ลงโงง โอ้โฮเราขึ้นมาสุดมากเลยนะ ถามว่าเบิ่งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงสิมีหมอกบ่
จะกินข้าวเล่นไปก่อน
โอ้นี่จ้ะ ตอนนี้เป็นเวลา นี่ บ่ายสอง บ่ายสองนี่คือมืดแล้ว โอ้หมอก หมูกระทะเรา หมอกเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ
มาคืนแล้ว
อืม
อากาศดีมาก
ใกล้ละ มันใกล้สิมาฮอดเราแล้วค่ะ ตะกี้นี้เห็นวิวอัน หนทงหนทางนะ ตอนนี้คือ นี่ อย่างที่เห็น มันคือใกล้ขึ้นขึ้นมาหาเราแล้ว ยังหนาวเลยอะ บ่รู้ว่าจักองศา โอ้ขึ้นมาแล้ว โอ้ เฮียนทางพู้นน้องเพิ่นอู้ฮู้อู้ฮู้แล้วข้อยก็ตื่นเต้น
ราคา ราคาเท่าใดของพักเดี๋ยวบอกใครไปรีวิวไป
ของ บ่บ่รีวิวดอกค่ะ มันอั่น มันนั่นแล้วแล้วแต่ช่วง
เดี๋ยวแต่ เออแต่ว่าอันนี้เข้ามาเดือนนี้ราคาเท่านี้
แล้วแต่ช่วง ช่วงนี้เงียบค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนคนบ่ค่อยมา แต่ว่า โอ้โฮ หมอกนี่
ห้องละพันเอง
บ่ผิดหวัง
ปกติพันห้า
อื้อมาจ้า มาแซ่บแซ่บนำกัน มาแซ่บแซ่บนำกันจ้าพี่น้อง หมูกระทะจ้า
อย่าบีบมือเด้อ
มาเด้อ จิ้มน้ำจิ้ม จุ่มน้ำจุ่ม หมูกระทะที่ภูทับเบิก อืม
ได้เยอะ
หือ แซ่บจ้า อากาศก็ดี หือ เอ้า มีงัวตัวหนึ่ง สองตอนไปเลย มีความสุขจ้า ตวย ตวยน้ำจิ้มฉ่ำๆ หมูกระทะ อืม สุกบ่สุกก็เอาโลดจ้า หิว
ลมแห้งมันบ่ค่อยตกอ่ะ นี่ถึงมาแล้วตุ๊
เอ้ย อื้อหือ มาและจ้า
ถึงมาแล้ว
ทุกคนเบิ่ง ลอยขึ้นมาแล้วค่ะ
อ้วนหยังผู้ใดเผาปาน
<laughs> ฉันก็ตื่นเต้น มาแล้วทุกคน
อู้ เดี๋ยวเห็นแล้ว
อื้อหือ ว้าทะเลหมอกจริงๆนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามส่วน ขาวโพลนไปหมดเลยจ้า ทุกคน เบิ่ง ผู้ใดบ่ทันเคยมา มาให้ได้เด้อจ้ะ มาให้ได้นะคะ สวยมากค่ะ เสียงบักกะดิ่งนี่ อิหยังนี่ ข้างล่างค่ะคุณ เสียงวัวค่ะ <laughs> ป๊าด อ่อนซอนแรง คุณ
ดีมากเลย
สวยมาก อืม เบิ่งหนึ่งหมอกสิมาเต็มจ้ะ ตอนนี้ลงไปอีกแล้ว ปึ๊บ แดดออกจ้า แดดออก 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 หมอกลง หมอกลงไปแล้ว แดดไล่หมอก
สมชื่อเพิ่นอีหลีเลย
อืม งามแรงจ้ะ ปั๊บ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าใดเกาะแจ็ค
สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีครับ
รู้ได้ยังไง รู้ได้ยังไง
ที่ ที่
เสียงกิเลสกีซ้อน เสียงอิหยังก็บ่จักจ้ะ อืม ธรรมชาติบำบัดจ้าทุกคน จักสิอยู่หม้องไสแหน่ เอาไฟมาไต้สิได้กินบ่แมงคือหลายแท้ อืม ฟังเสียง บ้านเราอยู่ไส โอ้ ลมหนาว ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่ง ทุ่มกว่าๆจ้า โอ้ อากาศหนาวหนาวจ้ะ กล้องหนูมัน มันบ่ค่อยชัดดอกจ้า เพิ่นก็เปิดไฟเปิดหยัง นี่ ขี้ฝ้าแล่นไวบักคัก มันก็สินำลงมาอีก <laughs>